สวัสดีครับเพื่อนๆ Cafe Lion HD ทุกท่านนะครับ ภาพที่ท่านจะได้ชมต่อไปนี้นะครับที่ประเทศจีนนะครับที่เดลี่ยูนานของประเทศจีนซึ่งเป็นทางตอนใต้ห่างจากกรุงเซี่ยงไฮ้อยู่สามร้อยแปดสิบแปดกิโลเมตรนะครับ ที่เกิดแผ่นดินไหวระดับ เจ็ดจุดสี่ แมกนิจูดนะฮะ จากเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับก็ทำให้เมืองเดลี่ยูนานนะครับที่ห่างจากเดลี่ยูนานอยู่สามสิบสามกิโลเมตรเนี่ย เอ่อ เกิดการสั่นไหวอย่างแรงนะครับ แล้วก็ในส่วนหนึ่งก็ทำให้ประชาชนต่างๆนะครับได้รับความเดือดเอ่อได้รับสัมผัสตรงนี้ถึง แปดพัน คนนะครับนี่คือ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ประเทศจีนที่ห่างจากเซี่ยงไฮ้สามร้อยแปด สิบแปดกิโลเมตรทางตอนใต้ก็คือ อยู่เหนือของเรานะครับก็คือเหนือของพม่า นะครับเหนือของลาวนะครับแล้วก็ในส่วนของเรานะครับ เอ่อซึ่งจริงๆในบริเวณดังกล่าวนี้นะครับอย่างของเรานี่ก็ได้รับความเดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องของน้ำโขงต่างๆนะครับเนี่ยคือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในบริเวณดังกล่าวนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ชมภาพวิดีโอกันนะครับว่ามีความรุนแรงขนาดไหนนะฮะที่บริเวณดังกล่าวนะครับก็ชมกันไปเรื่อยๆนะครับลองวิเคราะห์สถานการณ์กันดู ว่าเหตุการณ์นี้นะครับ ในระดับแผ่นดินไหวระดับ เจ็ดจุดสี่ แมกนิจูดนี่จะ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างในประเทศจีนกันนะครับ
了。
这个很厉害的。
这怎么厉害？
感觉在楼下可可明显了。
啊，我在外头呢，一点没感觉。
就是那个整个楼晃。
是吗？
还在晃，还在。
นี่นะครับภาพเหตุการณ์ของคนที่ต้องอพยพออกจากบ้านเพื่อที่จะได้รับความปลอดภัยนะครับอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ใกล้ตึกสูงนะครับเวลาเกิดแผ่นดินไหว ก็นี่แหละครับคือเหตุผลที่เราคุยมาตลอดเกี่ยวกับการกักเก็บน้ำเป็นจำนวนมากนะครับในบริเวณ ของเขื่อนของจีนคือเขื่อนสามผานะครับก็มีส่งผลให้การเอียงของโลกนะครับไม่ว่าข้างในก็คือในส่วนของ แม่เหล็กไฟฟ้าแม่เหล็กนะครับสนามแม่เหล็กโลกนะครับก็มีการเคลื่อนตัวของแม่เหล็กเหนือแม่เหล็กใต้นะครับและในส่วนของเปลือกโลกนะครับก็ ต้องหมุนวนตามอยู่ในส่วนหนึ่งซึ่งเราปฏิเสธไม่ได้เลยเหมือนลักษณะของไข่กับ ไข่แดงนะครับกับเปลือกไข่ก็อยู่ในลักษณะรูปแบบเดียวกันนะครับมีการเคลื่อนมันก็จะเคลื่อนไปในลักษณะเดียวกัน นี่เราก็มา ชมกันไปเรื่อยๆนะครับนี่คือความรุนแรงที่เกิดขึ้นระดับเจ็ดนะครับ เหตุการณ์ที่น่ากลัวจริงๆมันก็ต้องน่ากลัวในเรื่องของแผ่นดินไหวแผ่นดินยุบตัวนะครับถ้าพื้นภาคล่างมีน้ำ ดินชื้นมากๆนะครับก็อาจมีการยึดตัวยุบตัวลงได้ เดี๋ยวเราก็ต้องติดตามสถานการณ์ในประเทศจีนกันต่อไปนะครับ ต้องประทานโทษนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับที่เรากำลังรายงานอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็ ชมกันไปนะครับ นี่ก็คงยังที่ประเทศจีนในวันที่ ยี่สิบ เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ที่เกิดมีพนักงานซ่อมท่อแก๊สนะฮะธรรมชาติ ในบริเวณถนนนะครับก็เกิดระเบิดขึ้นมาลักษณะนี้เลยที่ อู่ฮั่นนะครับใน มณฑลอู่ฮั่นของประเทศจีนนะครับก็ความรุนแรงก็เกิดประมาณนี้นะครับผู้ได้รับบาดเจ็บก็ต้องนำส่งโรงพยาบาล นี่คือการซ่อมท่อก๊าซธรรมชาตินะครับ ก็ชมกันไปนะครับวิเคราะห์สถานการณ์กันดู